อย่าลืมกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ นี่ค่ะ กดติดตามเลยนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ในช่อง Aonคิทแคะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกม Brookhaven กันค่ะ โอเคทุกคนเพื่อได้ เดี๋ยว วันนี้เรารีวิว มีการอัปเดตใหม่นะคะสองอันนะคะทุกคนวู้ เดี๋ยวเราอัป ต่อไปอันที่หนึ่งก็คือ สนามบินนี่เอง โอเค ปรับความเร็วสี่สิบห้าเลย ไปไปสนามบินกันทุกคน อู้ไปเร็วๆเลยทุกคน นี่สนามบินอัปเดตใหม่ทุกคน โห เทมา โอ้โห โคตรกว้างมาก มีชั้นสองด้วยทุกคน ชั้นสอง ว้าว ว้าวว้าวว้าว ตัว sigma sigma boy sigma boy sigma boy ตกใจถ้านี่เราใส่เสื้อ Squid Game นะคะทุกคน เพื่อ เพื่อได้ทุกคน ไม่มีอะไรหรอกทุกคน แต่จะได้เป็นผู้เล่นไง ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้เล่นสี่ห้าหก เป็นผู้เล่นคนสุดท้ายทุกคนสี่ห้าหก ใครเคยดูไป Squid Game Squid Game สองแล้วบ้างทุกคนเราดูแล้วนะ ตอนตอนสุดท้ายแบบโอ้โห โคตรแบบปึ้งเลยทุกคนไม่ spoil ให้นะทุกคน ไปให้เป็นปึ้งค่ะทุกคนปึ้งเลยค่ะทุกคน ปึ้งเลยทุกคนจบจบกันเลยทุกคน ตอนจบอะ เออจบปะโอเค ถ้าทุกคนไม่เคยดูรีบไปดูเลยนะคะ หนังกำลังจะดังค่ะทุกคน กำลังนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเราเราไปดูแล้วโคตรสนุกทุกคน รีบไปดูกันนะโอเคนะโอเค ไปรีวิวสนามบินต่อ นี่ มีด้วยแล้วก็มีเพลงแบบเอิ่มของ Squid Game เกม เพลงมาเพลงแบบเอิ่มเพลงของมาหมุนอะเกมมาหมุนอะ แบบเพลงอะคุณได้คุณดินเด้เฮ้ยคุณได้คุณดินเด้เฮ้ยบินดาลินในลูกมาดูที่เชื่อรู้สึกที่เซ โอเค เป็นเครื่องบินไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ โอเค โอเคทุกคนโคตรกว้างแล้วบัตรสีแดงคืออะไรทุกคนเห็นเมื่อกี้ เอาไปไม่ได้อีก นี่เราต้องไปตามทางทุกคน ลองหยิบดิแล้วก็ไป ไปอะไรเนี่ย ไปรับบัตรตรงไหนอะชั้นสองเหรอ อือฮึลองลองไปลองไป ในนี้หรือเปล่า เฮ้ยจริงด้วยทุกคน นี่ค่ะทุกคน นี่เลย ฮ่าฮ่าฮ่าโคตรสูงโคตรสูงทุกคนสูงมากค่ะ สูงมาก ใครมาวูวะ น่ากลัว ไม่เป็นไรทุกคนรีวิวต่อ อย่าไปสนใจค่ะทุกคนน้องเราเอง มาปึ๊กโอเค ไปทุกคน let's go let's go คุณคุณคุณเดเฮ้ยคุณเดคุณคุณเดเฮ้ยบินดาลินเววูเวลาจูจูพิโซซูเซเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะอัดอัดคลิปเกมม้าหมุนนะคะทุกคนโอเคนะทุกคนโอเคโอเคนะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคน ไม่รู้เวลาแต่ก็มานะคะทุกคนโอเคต่อไป อัปเดตที่สองก็คืออัปเดตบ้านร้างนี่เองทุกคน หกหลังทุกคนโอ้ยหกหลังเลยอะ หลังนี้แล้วกัน โอ้ยเอาบัตรออก นี่หลังนี้เลยหลังสุดท้ายเลย นี่ไงหลังนี้ หลังที่หนึ่งคือหลังนี้ทุกคน ไปทุกคนดูกัน My God บ้านโคตรแบบ เหมือนขาดเลยเหมือนบ้านมันขาดทุกคน มันขาดอะ คุณเนคุณทุนเดเฮ้ยคุณเนคุณทุนเดเฮ้ย โอเค คุณเนคุณทุนเดเฮ้ยคุณเนคุณทุนเดเฮ้ยทุกคนเคยฟังยัง เพลงอะ เพลงของ Squid Game ซีซั่นอีซีซั่นสองอะทุกคน ถ้าใครไม่เคยฟัง ไปฟังเลยค่ะทุกคน นะนะโอเคนะเราเคยฟังมาแล้วเราร้องเพลงได้แล้วอะ ร้องเพลงอะ คุณเนคุณทุนเดเฮ้ยคุณเนคุณทุนเดเฮ้ยบิมมาลิมเมรูเมลาโจจูบิตูมิฮาพอแล้วทุกคนเดี๋ยวเรารีวิวต่อ โหบ้านนี่มีมี มีแบบสี่เหลี่ยมเลยเหรอ โหสนิมเต็มไปหมด โห พังไปหมดเลยเละตุ้มเป๊ะ กำแพงมันขาดเป็นคนละชิ้นเลยทุกคน ใครทำบ้านของบุ๊กฮาเว่นเนี่ยโอ้ยเขาสกปรกเลยทุกคนเปลี่ยนบ้านดีกว่าทุกคน ต่อไปบ้านหลังนี้แล้วกัน หลังอะไรเนี่ยโอ้ my god คือในคืนจึงได้เฮ้ยอยากร้องอะทำไมอะ ปิดเปิดไฟแป๊บน่ากลัวเอ้ยเปิดไฟดิ ยังไงเปิดไฟละ นี่ เปิดไฟฉายแป๊บเผื่อมันมืดไงเผื่อไปห้องมืดไง นี่เปิดแล้วทุกคนนี่ โห โห อะไรดำๆเนี่ยโอ้โหศพ เอ้ยกระดาษอะไรทุกคนเนี่ยกระดาษอะไรเนี่ย มันคือกระดาษอะไรทุกคนเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกทุกคนทุกคนก็แปลให้นะนี่ทุกคนแคปรูปนี้เลยแคปรูปเลยทุกคนแปลให้หน่อยแปลให้หน่อยแคปรูปเลยแคปรูปเลย แคปย่างแคปย่างทุกคนถ้าแคปแล้วบอกนะแคปย่างให้เวลาให้เวลาสิบวิสิบเก้าแปดเจ็ด หกห้าสี่สามสองหนึ่งทุกคนต้องแคปนะทุกคนแคปยังทุกคน ไม่มีใครไม่มีใครลืมแคปนะทุกคนงั้นเราไปแล้วนะทุกคนไปทุกคนปึ๊กไปต่อ โอเค นี่โอ้โหเอ้ยปุ่มขาวคือปุ่มอะไรกดกดไม่ได้อีก ชั้นสองมีอะไรบ้างเนี่ย หลอน ฮะสนิมมีสีเขียวด้วย ฮะลายสนิมสีเขียวมีด้วยเหรอเนี่ยสนิมสีเขียวอะ มันมีเหรอสนิมสีเขียวอะ มันมีเหรอเนี่ย สีเขียวมันมีด้วยเหรอหรือว่าสีดำ หรือว่าเราตาบอด สีดำสีเขียวกันแน่ทุกคนเนี่ยดูดิเนี่ยสีดำสีเขียวกันแน่ฮะทุกคนดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีดำสีเขียวกันแน่เนี่ยโอ้ยสีสนิม มีงี้ด้วยถ้ามีสีชมพูนะคือแบบโอ้โหช็อกเลยค่ะทุกคน อืมนี่ โหน่ากลัวอยู่นะ นี่ นี่จ้ะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปุ่มอะไรข้างหลังอะ ซูมดิซูมแป๊บซูมซูมซูม เอ้าซูมไม่ได้อีก ปุ่มด้านหลังอะ นี่ไง ตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยตรงเนี้ย ปุ่มอะไร กดมาได้อีกโหสร้างปุ่มหลอกเราให้เรากดโอ้โห หลอกลวงไปทุกคนไปชั้นไปหลังต่อไปกัน หลังต่อไปก็คือหลังนี้แล้วกัน หลังนี้กดสิเนาะ ฝือถือไฟฉายอยู่กดไม่ได้ อือหือหลังนี้ แบบ โคตรแบบอือหือ น่ากลัวนะทุกคนมืดมาก ข้างบนชั้นสอง สนิมสีเดิม เอ๊ะสีดำ สีดำก็มีเหรอเนี่ยโอ้โห หืม สกปรกเละตุ้มไปหมดโอ๊ยตกอีกทุกคน แหละ มีฝุ่นไหมเนี่ยมีจิ้งจกไหมทุกคนโหน่ากลัว บ้านร้างทุกคนบ้านเก่าของบุ๊กฮาเว่นมั้งทุกคน ก็เลยมันมาอัปเดตใหม่มาดูบ้านฉัน คนอดีตโอ้ยมันเริ่มมืดทุกคนเดี๋ยวเราต้องปรับสว่างก่อนเวลาเริ่มหยุดนี่ จะได้ไม่ต้อง ไปเดินเวลาอีกต่อไปให้มันเที่ยงวันตลอดนี่แหละอืม นี่โอ้โห น่ากลัวทุกคนบ้านหลังเนี้ย อืมอุ้ยตกใจนึกว่าคนเนี่ยต้นเนี่ยตกใจต้นเนี้ยมันนึกว่าคนเนี่ยเหมือนคนมากเลย ไปรีบเปลี่ยนบ้านดีกว่าเออน่ากลัว อืม บ้านหลังนี้อันนี้ นี้ คืออะไร โอ้ my god รถเหรอเนี่ย รถเน้นๆรถทั้งนั้น โอ้ my god รถเป็นอะไรเนี่ย รถเก่าเหรอ รถเก่าของบุ๊กฮาเว่นเหรอ เนี่ยมีสนิมมีสนิมเต็มหมดเลย เอ๊ะ เหมือนรถเนี้ยจะสะอาดมากกว่าคนอื่นนะ เพราะว่ามันดูทรงแล้ว สีแดงและดำก็ ก็ดีนะ มันดูทรงเท่อะอืม เหมือนรถสะอาดกว่าคนอื่นเลยอะ หรือว่าเราตาบอดช่างมันเถอะไปไปกัน อันนี้ก็สกปรกอยู่ เดี๋ยวเราเข้าเดี๋ยวลองเข้าไปในนี้สิมีอะไรบ้างเนี่ย แหละอืมรีบออกดีกว่า หืมรถเน้นๆ ไปไปชนใครมาเนี่ย ล้มมาแล้วทุกรถเลยทุกคน โอ้โห โอ้โห อืมมิกาเอ้ย let's go โอ้ยชื่อเราใส่ลุงทุกคนเราไปซื้อ วี ไอ พี นะทุกคนเราไปไปซื้อ วี ไอ พี มาทุกคน ก็เลยชื่อเป็นสีลุงค่ะทุกคน สีลุงเสียนสีสีเปลี่ยนไปมาค่ะทุกคน เปลี่ยนบ้านเถอะทุกคน เสียเวลานานมาก ต่อไปบ้านหลังนี้ คืออะไร ลองเปิดประ เปิดประตูหน่อย โอ้เปิดประตูอัตโนมัติด้วยโคตรดีอ่ะ เปิดด้านนี้ด้วยมันมืดอ่ะ กลัวโอเค อย่าปิดนะ ชั้นล่างมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเนาะมีแค่กล่อง ไปชั้นสองต่อปึ๊ก อันนี้คือโรงจอดรถเหรอเนี่ย โรงจอดรถเหรอ หรือว่าไม่ใช่ โรงจอดรถเหรอ ช่างมันเถอะไม่ต้องคิด นี่โอ้โหสนิมเต็มไปหมดไม่ชอบสนิมเลยอะพอเจอแบบนี้แล้วอะ ก็พี่อ้อนก็อยากสร้างบ้านสิคะ ทำไมอะอยากสร้างอะเราเรารีวิวการอัปเดตใหม่นะไม่ใช่ว่า พูดอย่างนั้นนะเออจบ ปึ๊บนี่โอ้โห โอ้ยน่ากลัว อืม เปลี่ยนบ้านเถอะทุกคนรีบเปลี่ยนรีบเปลี่ยน จะต้องไปนอนแล้วทุกคนนี่บ้านหลังสุดท้ายแล้วบ้าน วี ไอ พี ของฉัน บ้าน วี ไอ พี เมื่อกี้มันมีมงกุฎใช่ไหมทุกคน มันคือ วี ไอ พี ทุกคนเนี่ยสนิมสนิมสีเขียวมาอีกแล้วเนี่ยทุกคนโอ้โห ลองละลงชั้นล่างดิ เขียวเน้นๆ เอ๊ะกลมๆคืออะไรอะลองเข้าไปดูสิ ไปเข้าไม่ได้อีกมันคืออะไรอะ ปึ๊ก ชั้นล่างมันมี สนิมเขียวแหละสนิมเขียวอะไรเนี่ย อืม แบบโอ้โห เนี่ย นี่ คุณเนคุณเดเฮ้คุณเนคุณเดเฮ้ อิมาลิเมโมเมอาเดจูวิชุนชิดา ชินเนสเวดาอ้าวเวดูเวเลอ้าวลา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 ทีดาดิติจูจู ลาลินลาลินลาลิน ลินลาลินลาลิน ลาลินลาลินลาลิน ลินลาลินลาลิน ลาลินลาลินลาลินโอราดาชูบาลูสิกา ดูเดตุนตุนเดเฮ้ดูเดตุนตุนเดเฮ้โอ้ยลองจบสักทีลองพลาดไปหน่อยทุกคน นี่ โอ้โห โอ้ยเห็นแล้วจะอยากจะอ้วกคน ล็อกมากทุกคน อืมโหยสนิม เขียวมากทุกคน ไม่ใช่สนิมที่แบบเอิ่มสี สีเหลืองน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นสนิมสีเขียวมาจากไหนเนี่ยมันมีด้วยเหรอในสนิมสีเขียวว่ามันมีเหรอ อือหือ มันมีเหรอ เนี่ย บนหลังคาก็มี โอ้โห น้ำตรงตรงหญ้าก็มีด้วยเหรอ โอ้โหมันจะมีได้ไงอ่ะบนหญ้าจะมีได้ไงอ่ะ จบจริงไหมทุกคนมันจะมีได้ไงเออเนาะ นี่ บ้านนี้ก็แบบเอิ่มดีอยู่นะทุกคนชอบมากๆทุกคนแต่ไม่ชอบตรงแบบมีสนิมอ่ะ มันแบบเอิ่มเหมือนน่ากลัวเหมือนเลือดอ่ะ กว้างนะทุกคนบ้านหลังเนี้ยกว้างอยู่เฮ้ยเดี๋ยวรีบรีบออกจากบ้านก่อนอือฮึ พอแล้วทุกคนอัดคลิปให้แค่นี้พอแล้วทุกคน โอเคทุกคนสำหรับชอบคลิปนี้นะทุกคน สำหรับชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อต่อไปนะคะฝาก ไอ จี นะคะออนคิกแคทนะคะแล้วก็ วันอัดคลิปนะคะ อัดทุกเสาร์อาทิตย์ทุกคน อัดทุกเสาร์อาทิตย์จะอัดดึกๆหน่อยค่ะทุกคน ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มถึง ถึงถึงห้าทุ่มค่ะทุกคนจะอัดทุกคน แต่ไม่แน่ใจว่าจะอัดหรือเปล่าค่ะทุกคนเพราะว่ามันมันมันติดเรียนค่ะทุกคนนะคะทุกคน อัดทุกเสาร์อาทิตย์นะทุกคนฝาก ไอ จี ด้วยนะคะออนกิแขะนะคะ แล้วก็มันจะมีเซิร์ฟวีอยู่นะ ลิงก์เซิร์ฟวีอยู่นะ ตรงคำคำสีฟ้าทุกคนกดได้เลยนะ ใครอยากเล่นก็กดเลยนะทุกคน โอเคนะ สำหรับตอนนี้ขอไปนอนก่อนนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมฝาก ฝากดูหนัง Squid Game เนี่ยนะทุกคน อย่าลืมไปดูกันนะซีซั่นสองนะ แล้วก็อย่าลืมเพลงแล้วก็อย่าลืมสำคัญที่สุดก็คือ อย่าลืมเพลงของคนดังนะคะ ไอดอลของเราก็คือพี่ลิต้านะคะ เพลงมีไว้ให้รักนะทุกคน อย่าลืม อย่าลืมไปฟังกันนะทุกคน bye bye จุ๊บจุ๊บ เป็นนอนละกุยบุยติดตามด้วยนะ กดไลค์ด้วย กดแชร์ กด subscribe